สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกนะคะ ก็จะมีพริกแกงนะคะที่โขลกเรียบร้อยแล้วตำเรียบร้อยหรือว่าไปซื้อสำเร็จที่ตลาดนะคะพริกแกง แล้วก็มีผักอีตู มีปลาดุก ซื้อจากตลาดเขาหั่นสำเร็จแล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีปลาร้า ปลาร้าเราจะใช้แบบขวดสำเร็จก็ได้นะคะ อันนี้ก็หน่อไม้ส้มที่ซื้อจากตลาดนะ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะ ซื้อสำรองไว้นะ แต่จะใช้ในจานนะคะ ในจานนี้คือญาติทำนะคะ มีผงอร่อยนะคะ ไปไปมามาหน่อไม้ดองอ่าในจานนะคะ อร่อยกว่านะคะ หน่อไม้ส้มหน่อไม้ดอง อันนี้ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะ ข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วนะคะ กำลังจะเอาใส่ในกระติบ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดฝาเก็บไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันแห้ง ทีนี้ตามมาดูวิธีการแกงหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกกันนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่พริกแกงลงไป ในกระทะในหม้อได้เลย แล้วก็รอให้น้ำเดือด อีกรอบหนึ่งก็แป๊บเดียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองใส่เข้าไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาแกงหน่อไม้ให้สุกก่อนนะคะ ต้มไปสักพักหนึ่งนะคะ แกงหน่อไม้ไปสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เติมผงชูรสลงไปนะคะ หรือว่าจะใส่ตอนท้ายๆก็ได้นะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาร้าลงไปนะคะ ระหว่างนั่งรอนะคะ เห็นมะม่วงสุกนะคะ อยากกินก็เลยเอามากินเล่น หวานอร่อยมากเลยนะคะ มะม่วง ตอนนี้ก็แกงหน่อไม้ได้ที่แล้วนะคะ ต้มไว้นานแล้วนะ ต่อไปก็จะเอาปลาดุกใส่ลงไปในกระทะนะคะ ชิมน้ำแกงนะคะ เดี๋ยวก็จะเติมเกลือลงไปจะได้กะถูกนะคะว่า พริกแกงที่เราใส่ไปมันเค็มมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราก็ค่อยเติมเกลือไปทีหลังเนาะ ใส่เนื้อปลาไปเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปเพิ่มอีกนะคะ เพราะน้ำมัน น้อยนะคะ
พอไหมอ่ะ
แล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ
แค่น้อย
คนตอนนี้เดี๋ยวมันคาวนะคะ เราจะไม่คนนะคะ เอาเนื้อปลาใส่แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะคะ
เหลืออีก นิดนึง
อันนี้เราก็จะคนนิดหน่อยนะคะ คนแรงเดี๋ยวเนื้อปลาจะแตก จะไม่สวยนะคะ
นี่แกงปลาดุก
น่ากินมากเลยค่ะ
ไม่ใช่แกงผักอีตู่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราก็จะเอาผักอีตู่ใส่เข้าไปด้วยนะคะ แต่ตอนนี้จะเติมน้ำก่อน
เออ มันเยอะไปปะ เดี๋ยวเอาน้ำเติม
เติมน้ำไปแล้วนะคะ แล้วปิดฝาให้น้ำเดือด เบาไฟ ตามด้วยผักอีตู่แล้วก็ปิดแก๊สนะคะ ตอนนี้หอมมากเลยนะ หอมผักอีตู่ ซื้อมากำหนึ่ง ใส่ไปหมดเลยนะแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หอมมากนะคะ ตักใส่ถ้วย เตรียมเสิร์ฟได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเที่ยวหา แล้วเคจะไปเที่ยวบ้านเพื่อนๆนะคะ อาจจะช้านิดนึงก็ให้รอกันหน่อยนะคะ ใครมาเที่ยวหาก็คอมเมนต์ไว้นะคะ เพื่อจะได้ทำความรู้จักกันเป็นเพื่อน เอฟ ซี กันต่อไปนะคะ แกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองใส่ปลาดุกนะคะ เป็นเมนูโปรด เมนูอร่อยอีกเมนูหนึ่งนะคะ ชอบกินมากเลยนะคะ อันนี้แกงเยอะหน่อยนะคะ กินสองคนนะคะ ทำกับข้าวเตรียมไว้รอช่างนะคะ คนทำงานนะ กำลังมานะคะ กับข้าวเสร็จพอดีนะคะ ตักในถ้วยใบใหญ่ น่ากินแบบนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ